วัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอน หน่วยที่2นะคะมลพิษจากการทำงานและการควบคุมป้องกันนักเรียนนะคะ จะมีสมรรถนะประจำหน่วยก็คือ 1. ควบคุมป้องกันมลพิษทางอากาศได้ ข้อ 2 ควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมจากการทำงานได้ อันนี้นะคะในหน่วยนี้นักเรียนจะต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนก็คือ 1. รู้และเข้าใจวิธีการควบคุมป้องกันมลพิษทางอากาศ 2. รู้และเข้าใจวิธีการควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ 3. รู้และเข้าใจการควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางเคมี 4. รู้และเข้าใจวิธีการควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ 5. รู้และเข้าใจวิธีการควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางกายศาสตร์ ซึ่งจะมีสาระการเรียนรู้นะคะ ก็คือ 1. มลพิษทางอากาศที่มีอันตรายต่อร่างกาย 2. วิธีการควบคุมป้องกันมลพิษทางอากาศ 3. การควบคุมป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทางเคมี ทางชีวภาพ และทางกายศาสตร์ค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องทราบสิ่งเหล่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ